ปล้นหาจี้จริงๆเขาไม่ได้ไปไหลเลย แต่ทำความดีนี่ ชัดเจนเลย พร้อมกัน คนทำความดีมามากมาร่วมกันนี่ มีอยู่อยากจะ แก้ไขคำนี้ให้ทุกท่าน คนมักจะพูดมา ต่างหลายๆท่านมานี่ร้อยพ่อพันแม่ มาร่วมปฏิบัติธรรมร่วมกันเนี่ย มาจากหลายแห่งเนี่ยร้อยพ่อพันแม่ มันก็มีปัญหาทั้งนั้นแหละ คนหนึ่งก็หนึ่งปัญหาเป็นอย่างน้อย ถ้าเกิดคนหนึ่งมีสองปัญหาล่ะจะว่าไง คนหนึ่งมีสามปัญหาล่ะ ในร้อยคนก็ไม่300ปัญหาหรือ ตรงนั้นไม่ได้ติดใจ แต่ติดใจตรงที่ว่าร้อยพ่อพันแม่เนี่ย ทำไมไปเรียกอย่างนั้นน่ะบอก หลากสาขาวิชาชีพ ต่างสาขาอาชีพ มาจากอาชีพต่างๆอย่างนี้ เราใช้อย่างนี้จะดีกว่าถ้าร้อยพ่อพันแม่เนี่ยลองดูสิ1 ต่อ 10นะนี่ พ่อคนเดียวแม่ต้อง10นะถึงจะเรียกได้ ร้อยพ่อพันแม่เนี่ย1 ต่อ 10นะ หรือท่านว่าไงร้อยพ่อพันแม่เนี่ยถ้าร้อยพ่อมันมีถึงพันแม่ก็แสดงว่า1 ต่อ 10หนักกว่าบางศาสนาอีก เนี่ยเพราะฉะนั้นไม่ควรใช้ในลักษณะนี้ มาจากหลากหลายอาชีพ ต่างคนก็ต่างมาโดยมุ่งเจตนาดีมาปฏิบัติธรรม อันนี้เป็นผลดี หาวิธีการคำพูด เราครบองค์ประกอบแล้วพระศาสนา5ประการเนี่ยมีองค์ประกอบ ในส่วนหลักพระพุทธศาสนาก็คือพระรัตนตรัยพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ส่วนหลักคำสอนนั้นก็คือศีลสมาธิปัญญา มีมากด้วยซ้ำไป พอมาถึงศาสนาพิธีนี่ มีอยู่ครั้งหนึ่ง ไปเจริญพระพุทธมนต์ มีโยมคนหนึ่ง อายุหลายกว่าที่ทุกท่านมาปฏิบัติเนี่ย รู้สึกว่าสิอายุหลายกว่าคนแก่วัด ขยับเข้ามาหาอาจารย์เลยอาจารย์อาจารย์ เจริญพระพุทธมนต์เนี่ย ชุมนุมเทวดาเนี่ยมันเป็นหน้าที่ของโยมนะ มันเป็นเรื่องของพราหมณ์ พระพุทธศาสนาไม่ควรจะ พระสงฆ์ไม่ควรจะใช้ ไม่ควรจะพูดให้โยมเป็นผู้พูดดีกว่า โอ้คือมาแห้งแท้ ผมคิดอยู่ในใจ ก็สิไปเถียงเขาเลยมันก็สิเดี๋ยวใจร้อน เดี๋ยวไปด่าเขาเติมอีกเลยเสียหาย ตั้งความปรารถนาดีนี่ตรงนี้ มุ่งด้วยเจตนาดี จะแก้ปัญหานี้ได้อย่างไรช่วยเขา ทำความเข้าใจเขาเนี่ย บ่แม่นว่าล้มปากกับว่าได้เกิดมาจนแขวบ่มีขนหมุนตัวไปโน่นเลยยุ่งใหญ่ครับ คนโยม จะไม่ได้ว่าใครผิดใครถูกนะมีข้อสังเกต ชุมนุมเทวดาเนี่ยเขาเรียกว่าเชิญเทวดา มาฟังธรรม ก่อนจะเจริญพระพุทธมนต์เนี่ย เขาต้องเชิญเทวดา ธรรมัสสวนกาโลอยัมพทันตา ฟังธรรม หลังจากฟังธรรม ใกล้จะจบแล้วเจริญพุทธมนต์ใกล้จะจบเนี่ยเขาจะต้องเชิญเทวดากลับนะ ทุกขภัตตาจนิทุกขพยภัตตา ไปจนกระทั่งก่อนจะ ม้วนสายสิญจน์กลับนะ จะเชิญเทวดากลับเขาก็มีมารยาทนะ เชิญเข้ามาแล้วก็ต้องเชิญเขากลับนะ มีอยู่ครั้งหนึ่ง ท่านผู้ว่า ไปงาน ของ คนจีน แต่งงานลูกสาว เนี่ยเชิญท่านผู้ว่าไป วะขอเชิญท่านผู้ว่า <laughs> วะ จีนนะ เชิญท่านผู้ว่าไปเป็นเกียรติงานอ้ว ท่านผู้ว่าก็ด้วยความปรารถนาดีเป็น พ่อบ้านพ่อเมืองก็ต้องไปพอไปแล้วเจ้าของงานถือไมค์เลย วันนี้ได้รับเกียรติจากท่านผู้ว่า มาเป็นเกียรติของงานอ้ว อ้วถือว่าท่านผู้ว่าถ้าเปรียบแล้ว ท่านผู้ว่านี่ก็เปรียบเหมือนส่งติง โอ้ผู้ว่านี่เสียศูนย์เลย สักพักหนึ่ง ท่านผู้ว่านี่เปรียบเหมือนส่งติงส่วนอ้วนะเปรียบเหมือนกับต้งหญ้าท่านผู้ว่าจะเหยียบจะย่ำไปเมื่อไรก็ไล่ไปโน่นเลยทีนี้โอ้ผู้ว่าถึงบางอ้อ เพิ่นให้เกียรติตัว <laughs> แต่ผู้จักสิหาคำให้เกียรติจังไดไหมเป็นผู้หลักผู้ใหญ่เฮาเป็นผู้น้อยความหมายนั่น เพิ่นไปยกอุทาหรณ์ ผู้ว่าก็ได้โอกาสตัวว่านี้ ท่านประธานเจ้าของงานก็ถือให้เกียรติกับผมท่านผู้ว่าราชการจังหวัด ผมนี่ไม่ใช่ผู้ว่านะครับ ผมเป็นผู้ถูกว่าระหว่าง แต่ว่าผมมางานนี้ก็ ผมถือว่างานนี้ไม่ใช่งานมงคล ว่าจะขึงขังเลย เจ้าของงาน จ่อยเลยครับจ่องลงไปเลยทีนี้ งานนี้ไม่ใช่งานมงคล แต่เป็นงานมหามงคลนั่นผู้ว่าไปอย่างนั้นอีกทีนี้ โอ้ยเจ้าของงานเกือบเป็นลมครับ ที่ไหนได้ผู้ว่าย่องเป็นงานมหามงคล เป็นผลดีเกือบเอาตัวบ่รอดจริงๆก็ได้ แบบเชิญประธานไปใน งานนั่นแหละ ประวัติของท่าน พูดมาซะสวยงาม และตำแหน่งสุดท้ายของท่านมันโอ้ ไปว่าตำแหน่งสุดท้ายของเพิ่นมาคือเพิ่นสิตายนี่แหม ที่จริงกันปัจจุบันท่านดำรงตำแหน่ง เป็นที่ปรึกษาเป็นหยังก็ว่าไป เพิ่นไปว่าและตำแหน่งสุดท้ายของท่านมาพูดอย่างกับข้าพเจ้าจะล้มหายตายจากไปอันนี้การพูดจา แต่จริงๆก็แล้วด้วยเจตนาดีนั่นแหละ มันเป็นอริยทรัพย์ดิหัวข้ออยู่นี่มีอริยทรัพย์ ตั้งความปรารถนาดีมีความศรัทธามีความเชื่อในศาสนาของตนเองห้ามทำบุญนอกพระพุทธศาสนาเป็นจังไดล่ะ ก็จะไปเขารีดน้ำเขาที่เราไปประกอบพิธี น้ำศาสนาอื่นจะไปประกอบพิธีน้ำเขา แต่ว่าการทำบุญให้ทานอย่างนี้เนี่ย มันให้ได้ทุกศาสนาได้ทานเนี่ยการเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่แบ่งปันเนี่ย เราสามารถให้ได้ เกื้อกูล จรัตถภิกขเวจาริกังพหุชนะหิตายะพหุชนะสุขายะโลกานุกัมปายะ อนุเคราะห์ชาวโลก อนุเคราะห์ทั่วไปได้เลย เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่แบ่งปันแรงกายก็ตามแรงใจก็ตามให้คำปรึกษาก็ตามอย่างนี้ เนี่ย ใช้ได้ทั้งนั้นแหละครับ นอกจากนั้น ที่เราปฏิบัติอยู่นี่เนี่ยพฤติกรรมทางกายทางวาจาเนี่ย ท่านเรียกว่าศีลนะ ควบคุมพฤติกรรมทางกายเนี่ยทางวาจาเนี่ยท่านเรียกว่าศีล มีอยู่ครอบครัวหนึ่ง ซื้อรถมานานแล้วล่ะ จนเก่า เลยไม่อยากจะใช้ จอดไว้ข้างบ้าน หญ้าขึ้น <laughs> ไม่ค่อยดูแล หญ้าก็เลยขึ้น อีกครอบครัวหนึ่งก็อยากจะหารถให้ลูกชายแต่ไม่อยากจะได้รถใหม่ ทำยังไง ก็จะหาทีนี้ พอไปเห็นคันนี้ดูเข้าท่าถ้าซื้อรถใหม่เดี๋ยวลูกชายเอาไปเดี๋ยวชนโน่นชนนี่แล้วเสียของ เอามือสองซะก่อน ไอ้ที่ขนดินไปนาขน พืชไปนาขนฝุ่นไปนาอย่างเงี้ย พอได้เนาะพอมาเห็นแล้ว โอ้ รถคันนี้บ่ขายแน่บ่ คือปล่อยให้หญ้ามันขึ้นท่วมอยู่แท้ ผู้ที่มาซื้อไหมผู้ที่จะมาซื้อ การพูดจาเนี่ย เจรจาเนี่ย กายวาจาที่ว่านี่ ออกทางวาจาก็เสียของแล้ว เจ้าของรถว่าจังไดมัน แม่นจอดไว้นี่ก็บ่ได้ขอเขาผู้ใดกินได้แล้วว่าซั่น เอาไปมาเลยบ่ได้ซ้ำ ผู้ซื้อก็บ่ได้ซื้อผู้ขายก็บ่ได้ขายนอกจากหนหวยบ่ชอบชะตา เสียของไปแล้วหนีไปคนละทิศละทางเลย นี่ พฤติกรรมเช่นนี้ท่านเรียกว่า ขาดศีล ควบคุมพฤติกรรมทางกายทางวาจา ส่วนธรรมนั้นนะ พฤติกรรมทางจิต เป็นข้อปฏิบัติ ส่วนศีลนั้นนะลักษณะเป็นข้อห้ามซะมากกว่า ท่านจึงเรียกว่าศีลธรรม ควบคู่กันไป ศีลธรรมนี่เหมาะแก่กัน เป็นมันจะเป็นโทษหรือเป็นคุณเป็นโทษ ผู้นำไปปฏิบัติอย่างนี้อย่างกรรมฐานเนี่ย ฝึกจิตตนเองให้นิ่งให้สงบ ให้มีสติ มันเป็นคุณหรือเป็นโทษกับเรา ถามว่าเป็นคุณหรือเป็นโทษคนตอบก็ตอบเป็นคุณ เมื่อเป็นคุณกับเราก็เรียกว่าคุณธรรมได้ ที่เป็นคุณธรรมนี่ เราไปปฏิบัติเมื่อไหร่ก็เป็นคุณกับเราทั้งนั้นนะ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่แบ่งปัน การให้ แรงกายก็ตาม แรงใจก็ตามอย่างนี้ เป็นคุณธรรมทั้งนั้นนะ ถ้าเรียกได้ เพราะคุณธรรมนี้เหมาะแก่การนำไปปฏิบัติไหม ถ้าเหมาะแก่การนำไปปฏิบัติ ข้อใดก็ตาม ท่านก็เรียกว่าจริยธรรม ธรรมเหมาะแก่การนำไปปฏิบัติ เพิ่นจึงเอิ่นมาศีลธรรม คุณธรรมจริยธรรมอย่างนี้เป็นต้น ทั้งนั้นเลย เหมาะ พระพุทธศาสนามีมาก ที่กล่าวมาเมื่อสักครู่นี้ มีทั้ง เจตนาดี ความศรัทธาในพระศาสนา แล้วก็มาถึงศีลธรรมของเรานั้น ออกจากศีลธรรมของเรานั้นไปไหนล่ะทีนี้ คนมีศีลก็เหมือน ดินมีปุ๋ยคนมีธรรมก็เหมือนดินมีน้ำหนึ่งพระเกจิอาจารย์หลายๆแห่งท่านพูดโดยเฉพาะอย่างยิ่งหลวงพ่อเมืองยโสธร ท่านมรณภาพไปแล้วท่านจะใช้คำนี้ หลวงปู่ศรีของเราก็มี หลวงตาบัวก็มีหลวงปู่สมชายก็มี หลวงปู่สมชายเนี่ยบวชอยู่เป็นเณรอยู่วัดป่าศรีไพวันเนี่ยนะคนจังหวัดร้อยเอ็ดเนี่ย มาบวชเป็นพระอยู่ที่วัดเหนือนี่ ยังไม่ใช่มาบวชเป็นเณรอยู่ที่วัดเหนือ ไปพักอยู่วัดป่าศรีไพวัน ได้ยินข่าว หลวงปู่มั่นอยู่สกลนคร โอ้พระอริยบุคคลหลวงปู่มั่น ผู้ใดล่ะทรงข่าวหลวงตามหาบัว หลวงปู่สมชายได้ยินข่าว ไปเลย ล่าครูบาอาจารย์เพิ่นสิให้ไปกระซังบ่ให้ไปกระซังพากันไปเลย ผ่านกาฬสินธุ์ผ่านไปจนถึงสกลนครพันนา ผ่านเข้าชุมชนนั้นน่ะ เห็นญาติโยมเขา สมัยโบราณเนาะ ไม่มีน้ำประปาใช้น่ะ ตักน้ำตามบ่อน้ำน่ะ เอาน้ำขึ้นจากบ่ออยู่บนบ้านก็นั่งเล่น ทำกิจกรรมทำการงานชาวบ้านของเขาอยู่พอเห็นพระสงฆ์ไปเนี่ยนั่งคุกเข่าพนมมือเลย ผู้ที่ตักน้ำอยู่เนี่ย ที่บ่อที่อะไรเนี่ยปล่อยวางทั้งหมดนั่งคุกเข่าประนมมือ เห็นพระสงฆ์ผ่านไป หลวงปู่สมชายปาดโธ ดินแดนแห่งอริยบุคคล ดินแดนแห่งพระธรรม มีความชัดเจนถึงขนาดนี้เลย นะถึงขนาดนั้น มหาวิทยาลัยนี่ ถ้าเราเข้ามาเราจะเห็นนี่ เข้ามมร. เห็นอาจารย์ เห็นขั้นเห็นอาจารย์เห็นอาคารเห็นต้นไม้ ยังไม่ใช่มมร.ดังคำขานมมร.มีธรรมมีวิชาการ มาตรฐานความรู้คู่ความดี วิชาจรณสัมปันโนโสเสโถเทวมานุเส ผู้ใดได้น้อยได้หลายก็สุดแท้แต่ ควบคู่เก็บเกี่ยวไป จะเป็นผลดีกับเราทั้งนั้น ล้นเกล้ารัชกาลที่5สร้างขึ้นมา โดยนำแนวทางจากรัชกาลที่4จนกระทั่งมาถึงปัจจุบันนี้ เข้ามหาวิทยาลัยของ เจ้าฟ้ามหากษัตริย์ปุ่นเด้เนี่ยมันเป็นธรรมดาเด้ เพราะฉะนั้นเฮา จึงสามารถ นำไปพูดนำไปปฏิบัติได้เลย ปฏิบัติตนเป็นคนดีอย่างไรคนดีของสังคมอย่างไร นั่นก็คือ ความละอายใจ ต่อการทำไม่ดีให้เกิดขึ้นกับมหาวิทยาลัยกับตนเองกับครอบครัวสังคมประเทศชาติบ้านเมือง ผลของความไม่ดีนั้นก็จะย้อนกลับมาหาเราได้ด้วย ท่านเรียกว่าหิริโอตตัปปะ นอกจากนั้นนะเราเข้ามาในศึกษาหาความรู้อยู่แล้วเนี่ย education is grow เนี่ยที่ว่านะ การศึกษาทำให้คนเจริญงอกงาม แต่การศึกษานั้นยังไม่พอนี่ ต้องมีทั้งความรู้และความประพฤติด้วย นอกจากนั้น สุดท้ายพระพุทธเจ้าท่านให้ไว้ก็คือเมื่อศึกษาแล้วทำให้เกิดปัญญา สถานศึกษาที่ไหนก็ตามเราจะไปเห็นนัตถิปัญญาสมาอาภา สร้างปัญญาให้กับลูกให้กับหลาน มหาวิทยาลัยก็รับโครงการน้อมรับ มา จัด โครงการพระกรรมฐานอบรม ให้กับทุกท่านกรรมฐานก็คือ การตั้งฐานที่ตั้งของการงานทางด้านจิต ทางด้านใจนี่แหละ ถ้าใครปฏิบัติได้นี่ก็สุดยอด แม้เพียงเสี้ยววินาทีเดียวก็ยังดี เมื่อจิตใจเรา วุ่นวายมาทั้งวันเราหามุมสงบของเรา มุมสงบนี่มีอยู่สองรูปแบบนะ แบบหนึ่งอาตมาเข้าใจ คุณตา ของเยาวชนคนหนึ่ง นำหลานมาฝาก บอกเห็นหลานมัน ชอบความสงบสงัด ค่ำมาทุ่มหนึ่งสองทุ่มก็ไปจะไปอยู่หมู่มุมบ้านนั้น มุมบ้านนี้ ผมเห็นนะเขาบอกผมเห็นแล้วหลานคนนี้ น่าจะมีจิตใจมาทางธรรมปฏิบัติธรรมผมก็อยากจะมาฝากท่านอาจารย์ ให้มาเรียนธรรมกับท่าน ยินดีผมก็เลยบอกอย่างนี้ เอามาจริงๆเลย พอบวชได้อาทิตย์เดียว ตามกุฏิข้างหลังที่ผมอยู่นี่ของหายไปหมดเลยทีนี้ บางท่านก็โทรศัพท์หาย บางท่านก็ เงินหายมันนี่ ไม่ได้ลืมที่ไหนแล้ว ปรากฏว่าหาย สอบถามไปถามมา ลองถามคนนี้ดูสิเณรรูปนี้ดู สามเณรเจ้าเอาตังเพิ่นไปบอกครับผมโน่นเลย รับสัดดีเลย อันนั้นเจ้าวิทยุเขาไปบอกแม่นครับ อ้าวเป็นหยังหรอ ผมเห็นแล้วผมอดบ่ได้ครับ เจ้าไปไว้ใส่ผมเอาไปเสี่ยงในห้องน้ำครับ ไปเอามาเดี๋ยวนี้ครับได้มาหมดทุกอย่างเหมือนเดิม อบรมต่อ ผมจะเลิกแล้วครับ อีกไม่ถึงเดือนหายอีกแล้วทีนี้ หนักเข้าหนักเข้า ออกนอกวัดทีนี้ขยายพื้นที่ ออกนอกวัด ไปขึ้นบ้านโยม เทศบาลเขากำลังกวาดขยะอยู่เขาเห็นนะ ห่วยเอาไม้กวาดตีหัวซะบ่นี่นะ เห็นนะ ขึ้นไปบ้านเขา เสร็จแล้วก็ไปทำท่าไปจับแข้งจับขาเขา เขาก็เห็นอยู่นะแต่เขาแซงเป็นนอนหลับ ดูอาการของ ผู้นี้ เบื้องต้นเขายังไม่ทราบว่าเป็นเณร ไปจับขาเขาเขย่า ก็แกล้งเป็นไม่รู้สึก ไปดึงเก๊ะลิ้นชักเขา ปรากฏว่าได้อะไรลงมาไม่รู้นะ ลงมานะโยมเขาเห็นอย่างว่านั่นแหละ ในที่สุดเจ้าของบ้านเขาก็มากราบหลวงปู่ใหญ่ เรียกคณะสงฆ์ไป ผมบอกทันทีเลยหลวงพ่อไม่ต้อง ถามหาทั้งหมดหรอก ผมว่ามีอยู่รูปเดียว เดี๋ยวผมไปตามมาให้ เอามา เจ้าไปขึ้นบ้านเขาหมอเน้น แมนครับ รับอย่างจริงใจเลยนะ เจ้าเป็นอย่างจังไป ผมอดบ่ได้ครับ ได้หยังเขามาบ่หรอบ่ได้ครับเพิ่นตื่นก่อนนะ เจ้าจะไปเฮ็ดอีกเด้อ ครับคือเก่านั่นแหละครับ พอต่อมา เริ่มหนักขึ้นเรื่อยๆเณรเขาก็เลยตั้งศาลเตี้ยให้ 3-4 เณร ลุมสกรรมเอาตาเขียวเลย กลับมาไม่กล้ามาหาผมเลยไปอยู่กุฏิในวัดทั้งหมดน่ะไม่ลักเฉพาะของผมรูปเดียว กับหลวงปู่ใหญ่อ่ะ หลวงปู่ใหญ่รูปหนึ่งไม่กล้าไปของผมนี่อีกรูปหนึ่งเว้นให้ นอกนั้น เรียบร้อยทั้งหมดแล้วก็ได้คืนทั้งหมดนะครับ อดไม่ไหวทำใจไม่ได้ต้องเอามาให้เป็นของตนเองและดูซะก่อน ชื่นใจเก็บไว้ เสร็จแล้วเขาถามก็คืนให้ โอ้ยมันจะว่ามันแนวไหนนะ หนักเข้าหนักเข้าก็ไม่ไหวแล้วก็ ให้ลาสิกขาไปอยู่บ้าน เคสแรกก็ ไปลักผ้าไหมโยมแม่อยู่ <laughs> ไปเอาผ้าไหมไปขายไปซื้อไก่ต้ม เอาไปมาไก่อยู่ในวัดกระเมิดไปเรื่อยๆ ถามกับแม่นะ พ่อแม่ต้องไปเสียเงิน เขาก็เลยสาปแช่ง มันตายซะเด้อพวกโมเนี่ยเนาะ มีคนหนึ่งมากลับจากกรุงเทพจากปั๊มน้ำมันผมแดงๆไปเข้าทีมอีก มีอันหนึ่งมาจากจังหวัดศรีสะเกษขอโทษ ก็ไปจากนี่แหละแต่ไปทำงานเนี่ยกลับมาก็ได้ทีม3พอดี triple เลยทีนี้ เข้าทีมเลยทีนี้ไปบ้านไหนก็หมดทั้งบ้านเลยทีนี้ ไก่ก็ไม่เหลือไข่ก็ไม่เหลือ ชาวบ้านเขาก็เลยแซงเลยบ้านนี่โอ้ยขอมันตายในเด้อแผ่นดินสิได้สูงขึ้น วันต่อมาก็เลยไปดูหมอลำซ้อนสาม ได้ยินแต่เสียงดังโครมชาวบ้านมาดู ตกลงไปให้หน้าในป่าเขาคนนะ สองเนี่ยตายแล้วอีกผู้หนึ่งไอ้หัวโจกยังหายใจรวยละลินเอาเข้าโรงพยาบาล หมอก็บอกอาการหนักเข้า101ก็แล้วกัน ยังไม่ถึงครึ่งทางก็เรียบร้อย ชาวบ้านเขาเอาไปไว้ตามมุมบ้านเนี่ย สมัยก่อนนะคนตายโหงเนี่ย เขาจะไม่มารวม